เฮ้ยทุกคนเงินรางวัลอย่างสูงอะเชี่ย โอ้โหกูอยากได้ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะกับ skin ฟรีที่กำลังจะมาและบอกได้คำเดียวนะฮะ skin นี้เนี่ยจัดอยู่ในเซตของ skin ไทยด้วยเป็นไทยยุคโบราณยุคดำบรรพ์เลยพูดได้คำเดียวว่าเป็นหนังเกี่ยวกับอเจ้าอะทุกคนนะซึ่ง skin นี้เนี่ยแน่นอนนะฮะว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมาฟรี ใช่ไหมวะ เพราะว่า skin ไทยเกือบทุก skin เอ้ยแต่ว่าก็ไม่ฟรีนี่หว่า มีมวยไทยอยู่หนึ่ง skin นี่หว่าที่จะเป็น skin ไทยและไม่โคตรแพงกับ2,000 คูปอง เอาเป็นว่า skin นี้เนี่ยแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยมี skin ฟรีอย่างแน่นอนฮะที่ทุกคนสามารถรับได้เลยในทันทีเนี่ยหากทุกคนเข้ามาเล่นทุกวันนะฮะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะมีรายละเอียดในการเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรับเงินรางวัลของ ROV ด้วยนะฮะพี่บอกเลยว่าฮะเงินรางวัลในครั้งนี้เนี่ยโคตรจะสูงมากเลย เอามาเติมได้หลาย skin เลยอะบอกได้คำเดียว <laughs> มาถึงเนี่ยเราก็ขอประกาศกิจกรรมก่อนนะฮะซึ่งกิจกรรมเนี้บอกได้คำเดียวว่าเป็นของ Garena RoV Thailand เท่านั้นนะฮะ RoV Design Contest นั่นเองนะฮะทุกคนคือตัวอย่างการออกแบบ skin ภายในเกมนะฮะเป็นการออกแบบ skin ไทยแบบไทยล้วนๆเลยนะฮะแต่ว่ามีคอนเซปต์อยู่ว่านักล่าแห่งสยามนะฮะก็คือสยามนี่ก็ของไทยนั่นเองเป็นโมเดลที่จะต้องไม่ผิดเพี้ยนไปจากฮีโร่ต้นแบบนะฮะต้องบอกก่อนว่าฮีโร่ต้นแบบเนี่ยมีลักษณะการถืออาวุธอะไรยังไงเนี่ยก็ให้เป็นถือเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนใบหน้าอะไรพวกนี้ได้ get ปะ4ฮีโร่ที่เข้าร่วมการประกวดเนี่ยก็จะมีอยู่ตัวแรกก็คือไอริตัวที่2ไบรท์ตัวที่3นาคอสตัวสุดท้ายจะเป็นบัตเตอร์ไฟนะฮะซึ่งจะมีเว็บลงทะเบียนไว้นะฮะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ลงทะเบียนไว้ด้านล่างเพื่อให้เราส่งผลงานกันนั่นเองนะฮะอ่ะพอเราเข้ามาในลิงก์ที่พี่ให้ไว้ด้านล่างนะฮะก็คือลิงก์ดีไซน์นั่นเองพอเข้ามาปุ๊บมันจะมีชื่อโครงการนะฮะเป็น RoV Design Contest นั่นเองซึ่งตัวละครก็อย่างที่เห็นนะฮะเป็นรูปลักษณ์ของ skin ดังต่อไปนี้นะฮะหนึ่งเป็น skin ที่แบบโคตรสวยพอเราเลื่อนมาข้างล่างนะฮะจะเป็นที่มาของโครงการเนี่ยโครงการเนี้ยในปัจจุบันเนี่ยคือช่วงเวลาที่สิ่งต่างๆเนี่ยได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตั้งแต่มีการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างกว้างขวางนะฮะส่งผลงานให้ กระชับแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะฮะและมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างชาติอีกด้วยนะทุกคนนั้นเป็นไปอย่างง่ายดายเพียงแค่ปลายนิ้วมือของเรานั่นเองดังนั้นเนี่ยเกมยอดนิยมอย่าง ROV จึงครองใจผู้เล่นมาอย่างยาวนานนะฮะตั้งหลายปีแล้วเนี่ย ROV เนี่ยมาประมาณ 4-5 ปีแล้วมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ยเข้าถึงกลุ่มคนเล่นทุกเพศทุกวัยทุกเพศทุกวัยจริงนะเพราะว่าพี่เคยเห็นป้าข้างบ้านเนี่ยเขาเล่นเกมเกมนี้เว้ยซึ่งเขามีอายุค่อนข้างที่จะเยอะแล้วแต่เขาก็เล่นได้เพื่อความสนุกนะแต่ว่าอย่าไปด่าเขากากนะเดี๋ยวเขาช็อกตายขึ้นมาทุกคน <laughs> โดยฉะนั้นอย่าไปเล่นด่าใครในเกมนะฮะและเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายเนี่ยจึงมีความตั้งใจที่จะจัดทำโครงการ skin ไทยหรือว่า RoV Design Contest ของเรานั่นเองนะฮะขึ้นมาทำเพื่อให้คนเนี่ยได้เรียนรู้และตระหนักถึงการมีอยู่ของประเพณีและวัฒนธรรมไทยซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญในการออกแบบ skin 4 skin นี้นะฮะซึ่งจะต้องเกี่ยวกับประเพณีและก็วัฒนธรรมของประเทศไทยเท่านั้นนะทุกคนผ่านการออกแบบแบบผสมผสานตัวละครผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยในรูปแบบต่างๆอ่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีรูปแบบของโขนอะไรพวกนี้มาแล้วใช่ไหมมวยไทย มีสยามนาคาถูกไหมล่ะเพื่อผสมผสานให้เข้ากับความสัมพันธ์ของไทยที่มีอยู่ในอย่างแพร่หลายนะฮะต้องบอกก่อนนะฮะในปัจจุบันเนี่ย skin ไทยล่าสุดก็จะเป็นสยามนาคาของเวอร์เรส skin นี้นั่นเองนะคนที่ออกแบบก็จะเป็นคุณตาวันแสงกระจุยนะฮะซึ่งพี่บอกเลยนะฮะว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นวัยรุ่นนะฮะเป็นวัยผู้ใหญ่ก็สามารถออกแบบได้นะสำหรับ skin นี้ ซึ่งที่จริงอ่ะมันไม่ได้มี skin แค่สยามนาคาอย่างเดียวนะ คือมี skin เวอร์เรส skin อื่นด้วยที่เป็นคุณณัฐพลเพชรไทยนะฮะเป็นตัวนี้เนี่ยพระสุธราเวอร์เรสนั่นเองครับทุกคนเหมือนงูอ่ะเป็นแนวงูน้ำอ่ะต่อไปเนี่ยเป็นทาเมลนะฮะเป็นริกเตอร์ตัวนี้ก็เสียดายอยากให้เอาออกมาแจกหรือว่าในอนาคต เขาจะมาแจกบอกว่าต่อไปเนี่ยตัวนี้เราได้มาอย่างฟรีๆแล้วใช่ไหมจะเป็นคุณสุธาเทพนะฮะเอ้าเมื่อกี้ลืมอ่านชื่อเลยก็คือคุณโรจน์จนาริศนะฮะถ้าอ่านชื่อต้องขอโทษด้วยนะอ่านผิดเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็น skin ของโขนใช่ไหมตัวต่อไปเนี่ยใครๆก็อยากได้พี่บอกเลย skin เนี่ยเป็น skin ลินดิสนะฮะชื่อว่า Golden Goddess นะฮะก็คือเป็นราชาหรือว่าเทพเจ้าของข้าวหอมมะลิของไทยของเรานั่นเองแล้วอีกหนึ่ง skin เนี่ยที่บอกได้คำเดียวว่า แม่งโคตรจะเทพเลยโคตรจะแบบโอ้โห oh my god แล้วทุกคนควรจะได้ฟรีใน skin นี้เนี่ยแต่ทำไมยังไม่เอามาแจกเนาะหรือว่า skin เนี่ยเขาทำยากเกินไปเพราะว่า skin เนี่ยบอกเลยคำเดียวว่าออกมาเป็นเวลาประมาณ 2 ปีได้แล้วทุกคนคือของยอนฮะ The Emerald Avatar หรือว่ายอนในร่างของคล้ายๆทศกัณฐ์นะทุกคน skin เนี่ยควรได้อันเนี้ยเราได้แล้วถูกไหมอ่ะเนรวานนั่นเองตัวนี้ก็ โอ้โห กูอยากได้ทุกคนดู skin แต่ละ skin ดิแบบมันน่าได้มากเลยอ่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง ROV เขาได้ให้เรามีสิทธิในการออกแบบพร้อมกับชิงทุนรางวัลของเขานะซึ่งฮีโร่ที่เข้าประกวดในการออกแบบเนี่ยมีแค่4ตัวเท่านั้นนะครับกติกาการแข่งขันเนี่ยฟังให้ดีฟังให้ชัดนะฮะซึ่งมันมีข้อกำหนดอย่างชัดเจนไว้แล้วนะฮะให้มาอ่านกันได้เดี๋ยวพี่จะพูดคร่าวๆนะฮะอย่างแรกเนี่ยคุณสมบัติของผู้เข้าประกวดเนี่ยการประกวดเป็นรูปแบบรายบุคคลเท่านั้นนะทุกคนมันไม่ได้ส่งมาเป็นกลุ่มนะต้องรายบุคคลเท่านั้น2ผู้สมัครจะต้องมีสัญชาติไทยคือมันกำหนดเลยว่าเฉพาะคนไทยส่งคนไทยเท่านั้นเว้ยไม่เอาต่างประเทศก็คือโชว์ฝีไม้ลายมือของคนไทยไปเลยกติกาในการแข่งขันนะฮะจะเป็นเนี่ยผู้สมัครเนี่ยสามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้ผ่านใบสมัครที่ให้ไปก็คือผ่านลิงก์ตัวนี้แหละแล้วก็พร้อมกับส่งมาในลิงก์เนี่ยตั้งแต่วันที่20ตั้งแต่วันนี้นะฮะทุกคนไปถึงวันที่20 มิถุนาคืออีกประมาณเกือบ1 เดือนเลยอะแล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารอัปโหลดรูปออกแบบ skin อะไรพวกนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะฮะซึ่ง skin พวกนี้เนี่ยไฟล์ที่1เนี่ยจะเป็นไฟล์แบบว่าภาพจัดวางฮีโร่บนพื้นหลังปกติเลยนะครับพื้นหลังของในตัวเกมอะไฟล์ที่2เนี่ยจะเป็นมุมมองของฮีโร่จำนวน4ด้านก็คือด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาของเรานั่นเองนะฮะแล้วก็ภาพที่3เนี่ยจะเป็นส่วนเสริมของฮีโร่ประกอบด้วยใบหน้าตรงของฮีโร่ที่เห็นนะใบหน้าชัดๆนะฮะ2อุปกรณ์และเครื่องประดับ3เนี่ยรายละเอียดอื่นๆ4เนี่ยเอฟเฟกต์ skill แล้วก็เอฟเฟกต์การต่อสู้คือเรากำหนดเองได้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวเขาจะไปทำแบบว่าประกอบฉากให้เราเองนะฮะทุกคนซึ่งเงินรางวัลอะไรเนี่ยก็คือไปคุยอะไรกับเขาได้นะพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาให้ ทั้งหมดเท่าไหร่แต่รู้ว่าเนี่ยความสวยงามใช้คะแนนดังนี้ แล้วว่าความคิดสร้างสรรค์ก็ให้คะแนนดังนี้ความสอดคล้องเกี่ยวกับเนื้อหาก็ดังต่อไปนี้นะฮะซึ่งสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้แล้วนะฮะโอ้โหเฮ้ยทุกคนเงินรางวัลอย่างสูงอะเชี่ยออกแบบรับรางวัลชนะเลิศเนี่ยได้ 100,000 บาทนะทุกคนไม่ใช่ 100,000 คูปอง 100,000 บาทนะฮะได้รับ skin ที่ถูกออกแบบด้วย คือ skin ที่เราออกแบบเองเนี่ยเราจะได้รับมาฟรีๆเลยสำหรับคนที่ออกแบบนะฮะ skin ที่ชนะเลิศนี้เนี่ยจะถูกใช้เพื่อเป็นต้นแบบสำหรับการนำไปสร้างเป็น skin ในเกมรายละเอียดของ skin เอฟเฟกต์ skin อาจถูกปรับเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมนะฮะซึ่งรางวัลรองชนะเลิศนี่ก็ 50,000 อันดับ1นะอันดับ2 30,000 ชมเชยอู้หูทุกคนครับดูที่รางวัลชมเชยนะฮะรางวัลชมเชยคูปองในเกม ทุกคนควรจะยื่นไปนะฮะแล้ววาดให้สวยวาดให้ครบตามกติกา และพี่บอกเลยวางรางวัลชมเชยในเกมจำนวนเงิน 3,000 คูปองฟรีๆในเกมเราสามารถซื้อตัวละครซื้อฮีโร่ได้เทพๆทั้งหมด 7 รางวัลเลยนะฮะโอ้โหทุกคนดูดิขนาดเข้ามาที่ดูหน้าการออกแบบ skin ที่เขาตั้งไว้ดั้งเดิมเนี่ยไอตัวอย่างเนี่ยเป็นตัวอย่างการออกแบบ skin ภายในเกมเฉยๆนะฮะคือเขาตั้งมาไว้ว่าตัวอย่างเนี่ยจะมีดังต่อไปนี้ดังทางซ้ายมือสุดเนี่ยจะเป็นตัวนาคอสนั่นเองซึ่งนาคอสตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามาในรูปลักษณ์ของตัวน่าจะเป็นทศกัณฐ์ถูกไหมทุกคนน่าจะเป็นยักษ์สานะฮะซึ่ง skin ที่2เนี่ยก็จะเป็นไอรินะเอ้ยไม่ใช่ตัวบัตเตอร์ไฟเป็นสาวน้อยผูกผมอ่ะซึ่งสวยมากตัวที่3เนี่ยก็จะเป็นตัวไบรท์ตัวที่4ก็คือไอรีนะฮะดาบคู่ที่เป็นดาบไทยล้วนๆนั่นเองฮะทุกคนโอ้ โอ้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 สวยเกินถ้าแบบนี้เนี่ยถ้าวิ่งมาแบบเนี้ยสวยเกินโอ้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 คือพูดได้คำเดียวนะฮะตอนแรกเนี่ยฉากของตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวบัตเตอร์ไฟของเรานั่นเองนะฮะซึ่งการออกแบบ skin เนี่ยเดี๋ยวพี่จะขึ้นเอฟเฟกต์โมเดลไว้ให้นะโป๊ะเห็นปะเอฟเฟกต์โมเดลเนี่ยเป็นบัตเตอร์ไฟซึ่งมีเราสังเกตดีๆนะฮะเป็นโมเดลของตัวบัตเตอร์ไฟแค่3 skin เท่านั้น skin แรกเนี่ยจะเป็น skin ของฟรอเซน skin ที่ 2 ก็คือเดอะฟีนิกหรือว่าภาพพื้นหลังข้างหลังของพี่ที่พี่แสดงเมื่อกี้ให้ดู แล้วก็ skin ที่3เนี่ยเป็น Dark Warrior นะฮะทุกคน ซึ่งจากที่พี่ได้อ่านข้อมูลมาเนี่ยทาง RoV เนี่ยเขาได้บอกชัดเจนเลยนะครับว่าให้ออกแบบ skin ในรูปลักษณ์ที่เขากำหนดเท่านั้น นั่นแสดงว่าในพวกเอฟเฟกต์โมเดล skin โมเดลพวกนี้สามารถออกแบบให้เป็น skin ไทยได้ด้วยเว้ยทุก get ปะแต่ว่ามันยังมี skin อย่างที่มีคนคอมเมนต์ไว้นะฮะทุกคนว่าไม่นับ skin อาซึนะนะจ๊ะคืออาซึนะมันไม่ใช่ของไทยนี่ <laughs> มันอาจจะไม่นับเพราะมันไม่ใช่ของไทยนะทุกคน โอ้ ว้าวว้าวตัวที่สองเนี่ยพี่บอกตรงๆไงฮะมันจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลย ก็คือตัวละครตัวไบค์ของเราตัวนี้นี่เองนะฮะเป็นตัวละครที่ถือว่าโคตรเท่เพราะว่า skin ปัจจุบันเนี่ยเป็น skin ของถ้าจำไม่ผิดเนี่ยของบลีดมรณะถูกไหมและเป็น skin ที่แบบแล้วแต่ดวงอ่ะซึ่งพี่ได้ทำคลิปไปแล้วนะฮะว่ามันสามารถสุ่มฟรีได้ ซึ่งเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูนะครับโป๊ะไอ้ skin ไบรท์เนี่ยมีเอฟเฟกต์โมเดลอยู่2เอฟเฟกต์โมเดลเอฟเฟกต์แรกเนี่ยจะเป็นโรกี้ซันไบรท์อับกับอีกอันหนึ่งจะเป็นโรกี้ซันไบรท์เหมือนกันนะฮะแต่เป็นร่างที่แปลงร่างแล้ว นั่นแสดงว่าโมเดลที่เขาต้องการหรือว่าทาง RoV เนี่ยเขาต้องการให้เราทำเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์ของ skin ที่เป็นชุดสีดำนะฮะทุกคน คือเขาต้องการให้เราเอาชุดสีดำเนี่ยน่าจะให้เอามาออกแบบใหม่นะฮะ ซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจหรอกเราไปอ่านให้ดูให้แน่นอนก็แล้วกันว่ามันเป็นรูปแบบแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งมีน้องคอมเมนต์อีกนะฮะว่าไม่นับ skin โทชิโร่นะจ๊ะเห็นปะเห็นปะคือเขาไม่นับนะ skin ในพวกบรีเทพมรณะนี่อ่ะตัวต่อไปเนี่ยก็จะต้องเป็นตัวนาคอสของเรานั่นเองนะฮะเดี๋ยวพี่ขึ้นภาพไปดูโป้เห็นว่าภาพนี้เนี่ยแสดงให้เห็นชัดเจนนะฮะว่านาคอสมีทั้งหมด 3 โมเดลนะฮะโมเดลแรกเนี่ยจะเป็นโมเดลของนาคอสที่เป็นคล้ายๆกิเลนอ่ะทุกคนโมเดลที่2เนี่ยเป็นโมเดลของอะไรวะเป็นคล้ายๆงานแข่งอะไรสักอย่าง APL นั่นปะวะหรือว่าอะไรสักอย่างอ่ะจำไม่ได้ ส่วนสุดท้ายเนี่ยเป็นไซเบอร์คอของนาคอสนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นในรูปเนี่ยนาคอสเนี่ยเขาได้ให้โมเดลที่เป็นพื้นฐานมาก็คือ ร่างของนาคอสที่เป็นยักษ์สามั้งทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็น skin ที่ ทุกคนนะมีคอมเมนต์ว่าถ้ามีก็จะแจกฟรีจะรัก GM มาก <laughs> พี่เองก็อยากให้แจกฟรีฮะน้องๆ กินตัวสุดท้ายนะฮะจะขาดเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยก็คือตัวไอริของเรานั่นเองนะฮะเดี๋ยวพี่แดงป้าเหมือนเดิมโป๊ะเห็นไหม skin โมเดลแรกเนี่ยก็คือเป็นโมเดลของซากุระต่อไปเนี่ยเป็นโมเดลของซัมเมอร์อีกโมเดลสุดท้ายจะเป็นเอเฮฟเวลลี่ของตัวนี้นะเป็น skin ใหม่ล่าสุดที่ถือว่าแพงมากสำหรับตัวไอริตัวนี้เนี่ยแล้วเขาบอกว่า 3 โมเดลเนี่ยเราสามารถดัดแปลงได้นะฮะทุกคนให้เข้ากับโมเดลของ เกี่ยวกับตัวละครไทยวัฒนธรรมประเพณีไทยเหมือนภาพด้านหลังนะฮะที่เป็นไอริใส่แมสอยู่ถูกไหมถูกต้องไหมทุกคนเหมือนไอริจะใส่แมสเพื่อป้องกันโควิดนะฮะยุคนี้ก็โควิดเยอะมาก ทุกคนก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะฮะคือแบบเป็นห่วงนะฮะทุกคนเป็นห่วงโดยฉันจะออกไปไหนเนี่ยก็พยายามใส่แมสไม่ได้พยายามหรอกใส่ไปเลยทุกคนเพื่อป้องกันทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะฮะซึ่งคลิปวันนี้นะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมนะฮะไปรับรางวัลฟรีๆหลักหมื่นหลักพันกันได้เลยอุ้ยหลักแสนก็มีนี่หว่านึกออกเลยรางวัลที่ 1 รับฟรีๆรับคูปองฟรีๆ3,000 บาท 7 คนนะฮะ7รางวัลนะฮะแล้วก็ออกแบบ skin เพื่อรับ skin ฟรีกันด้วยนะฮะสำหรับคนไทยเท่านั้นนะฮะวันนี้ไปก่อนและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ด้วยนะฮะชอบคลิปแนวนี้หรือไม่วันนี้ลาและบ๊ายบายครับ